เฮ็ดหยังคะ
หาไส้เดือนครับผม
หาไส้เดือนบ่มื้อนี้ได้หลายยังได้จักโลแล้ว
ได้ประมาณ100 กว่าโลนี่แหละครับ
โอ้ย บ่ต้องเฮ็ดหยังเลยเพราะอยากให้มันท่วมโดนๆเนาะ
มันท่วมไม่ดีละ
<laughs> อุ้ยมันอยู่ในถ้ำปวกนำบ่คะ
มันก็ต้องอยู่ไปสุหมองสุบอนจุดทุกจุด ที่มันบินดินอยู่มันหนีตายนะ
บ่เราเขาเอาโตซ้ำไหนเขาเอาโตซ้ำไหน
ไส้เดือนมันหนีตาย มันก็ใหญ่ๆเติบอยู่นั่นละ
รุ่นนิวซี่นะครับ
ให้เบิ่งโตมันแหน่ใหญ่ซ้ำไหนที่เขาเอา
เอาตั้งสี่ไปเดี๋ยวผมจะให้เบิ้งโตเนาะ ลงเฟซเด้อ
จ้า
ลงเฟซแล้วก็ถ่ายเฟซพร้อม
ได้
นี่แหละครับ รุ่นนี้แหละ
ให้เบิ่งรุ่นใดที่เขาเอา
พี่
โอ้ยตอนนี้กิโลเท่าไหร่คะ
อาจีลอยลอยอาคิตาลอยอาจีลอยลอย
<laughs> กิโลเท่าไหร่
ตอนนี้23มั้งเหรอครับ
23ขึ้นมา1 บาทเนาะตอนนั้น22ค่ะ23แล้วเราลาออกจากราชการแล้วเราก็มาหาไส้เดือนกัน
<laughs>
อ่ะอัน ได้จักโลเจ้ามือนี่
โอ้ยหนูบ่หูหาน้ำเพิ่นหนูย่าน
บ่ <laughs> อันค่อยเปิดทางให้เขาแม่นบ่
ลูกอี มากับลูกชายค่ะ
อ๋อ
อยากก็เห็น มันก็เห็นคือกัน
อันนี้กำลังย้ายป้ายเพราะว่าน้ำมันขึ้นมาอีกเนาะ
ตี
ขี้ตะโลยมันก็เลย
เพราะว่าเราขอเขามาก่อนไง
ขี้ตะโลยมันก็เลยหนีน้ำเนาะ
พอละมั้งปล่อยขาขีดตะลุยอยู่ พ่นเขาหักเมิดเลย
นั่นตีล่ะ
เจ้าเสือบ่ต้องจ้างแมคโครดอก
เอาฮะเอา พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
ไม่ต้องจ้างแมคโครให้ยาก
ค่ะวันนี้ได้100 กว่าโลแล้ว
คูณโล
ได้เงิน หมื่นแล้วเนาะ
เท่าไหร่ครับวันนี้ครับ
วันนี้ได้เงินหมื่นแล้วครับสำหรับตำบลปราสาท
วันนี้ใช่ไหม
ครับ
โอ้
นี่ตัวหนึ่ง
ตะวันซ่อนแต่วิทยา
นี่ไงตัวหนึ่ง
อุ้ย
นี่ตัวหนึ่งครับเนี่ย กำลังนอนยิ้มอยู่เลย
อันนี้ อันนี้อีหยังห่วยวะ
ทางไป
ทางไปยัง
ฝายครับ
ทางไปฝาย
ฝาย พะเนา
ทางไปฝายพะเนา
ไปไม่ได้แล้วครับผม
น้ำท่วมก็คือน้ำขึ้นมาเยอะเนาะ
เยอะมากครับนู
เยอะมากปกติ
่นอยู่หน้าวัดอ่ะเสาไฟตรงนู้น
วันนี้มาย้ายป้ายค่ะมาย้ายป้าย
แม่นงูแสงอาทิตย์มันกอดคนตายหรือเปล่า
สวัสดีค่ะพี่ปลัดคนสวยวันนี้เรามาย้ายป้ายเนาะเพราะว่าระดับน้ำมันเพิ่มขึ้น
ระดับน้ำเพิ่มสูงเรื่อยๆ
ค่ะก็คือยังคงเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ
ภายในตำบลปราสาทค่ะ
ภายในตำบล
ด้วยความห่วงใยปรารถนาดีจากองค์การบริหารส่วนตำบลปราสาทครับ
ค่ะ ยินดีให้ความช่วยเหลือนะคะมีปัญหาอะไรแจ้งเข้ามานะคะ
ครับผม
ก่อนที่จะลงเฟซลงไลน์นะคะสอบถามก่อนเข้ามาก่อนแล้วก็เดี๋ยว
ให้ได้ข้อมูลที่ชัดเจน
เราจะได้ ใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะได้ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ